วันนี้ ผมฟังท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสิน ได้อ่านคำแถลงประกอบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ทำให้ผม นึกถึงบรรยากาศ ในวันที่ ท่านนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแห่งนี้อีกครั้ง เพราะมันก็ เต็มไปด้วย ข้อความสวยหรูเต็มไปหมดครบทุกด้าน นะครับ ท่านนายกคนก่อนหน้านี้ก็มาอ่านแบบนี้แหละครับ เอาภารกิจของทุกหน่วยงาน ทุกกระทรวงมาเรียบเรียง แล้วก็บอกว่ารัฐบาลจะทำอะไร แล้วผลเป็นไงครับ มันสวยหรูอย่างที่แถลงไว้หรือไม่ทุกท่านทราบดี ในวันที่ท่านนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็บรรยากาศแบบนี้ เพิ่มเติมวันนี้คือมีตัวเลขงบประมาณ รวมมาให้ในแต่ละยุทธศาสตร์ แต่ปัญหาก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ มันเป็นการแถลงมันเป็นแผนงานและวันนี้เป็น งบประมาณที่ กว้างๆนะครับ แล้วถ้าไปดูเนื้อในแล้ว มันเลื่อนลอย นะครับจับต้องไม่ได้สเปะสปะไม่มียุทธศาสตร์ ไม่มีลำดับความสำคัญ นะครับ ผมย้อนไปในวันที่ 11 กันยายน ปีที่แล้ว ท่านนายกแถลงนโยบายต่อรัฐสภา บอกว่าประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญทั้งในเชิงเศรษฐกิจสังคมและการเมืองภายในประเทศ สถานการณ์ของประเทศวันนี้มีวิกฤตสำคัญ3วิกฤต 1 คือวิกฤตรัฐธรรมนูญ 2 วิกฤตเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชน แล้วก็3คือวิกฤตความขัดแย้งในสังคม ท่านนายก บอกว่าเพื่อที่จะแก้ไข ปัญหาสร้างความพร้อม และวางรากฐานอนาคตให้กับคนไทยทุกคน รัฐบาลก็มีกรอบนโยบายในการบริหารและพัฒนาประเทศ ตามกรอบความเร่งด่วน นะครับ ได้แก่กรอบระยะสั้น รัฐบาลมีความจำเป็นที่จะต้องกระตุ้นรายจ่ายจุดประกายให้เครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจกลับมาเติบโตอีกครั้ง ประกอบกับการเร่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของประชาชนอย่างเร่งด่วนและรวดเร็ว ส่วนกรอบระยะกลางและระยะยาว รัฐบาลจะเสริมขีดความสามารถให้กับประชาชน ผ่านการสร้างรายได้ ลดรายจ่ายสร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทุกคน และถ้าท่านนายกจำได้นะครับ ในวันนั้นพวกเรา พรรคฝ่ายค้าน ก็ได้อภิปราย วิพากษ์วิจารณ์ การแถลงนโยบาย ของรัฐบาลชุดนี้ ไม่ว่า ดูแล้ว นโยบายของรัฐบาลไม่เหมือนกับที่เคยหาเสียงไว้บ้าง หรือไม่มีความชัดเจนบ้าง ไม่มีรูปธรรมที่จับต้องได้ วันนั้นท่านนายกก็ ตอบพวกเรา บอกว่าเดี๋ยวให้ไปดูแผนกระทรวง จะมีความชัดเจน แน่นอน หลังจากนั้นพวกเราก็ตามไปดูครับ ว่าแผนงานของแต่ละกระทรวงเป็นยังไง ไปดูแผนงานของแต่ละกระทรวงก็หนักเลยครับ เราพบปัญหาเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นแผนงานที่ไม่ได้มีตัวชี้วัด ที่ชัดเจน ไม่สามารถวัดความสำเร็จ จากนโยบายได้จริง หรือ ไม่ก็เป็นแผนงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง เชื่อมโยงกับเป้าหมายทางนโยบายจริงๆและเวลาเราไปดูนะครับไส้ในของแผนงานเหล่านั้น ก็จะพบว่าส่วนใหญ่ ก็จะเป็นโครงการเดิมๆ ที่กระทรวงเนี่ยก็ทำอยู่แล้วทุกปี ซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ บ้างก็ยัดโครงการประจำของกระทรวงเข้ามาเป็นแนวนโยบาย บอกว่ารัฐบาลใหม่ เป็นแผนงานที่รัฐบาลใหม่จะทำ สับสนปนเปแยกไม่ออกว่าตกลงอันไหนเป็นสิ่งที่รัฐบาลใหม่จะทำอันไหนเป็นสิ่งที่งานเป็นงานประจำ ที่แต่ละหน่วยงานทำอยู่แล้ว ทุกปี พูดแบบนี้ผมไม่ได้มีปัญหาผมไม่ได้โทษหน่วยงานราชการนะครับ เพราะ เวลารัฐบาลสั่งเขาก็เขียนมาให้แหละครับ แต่สุดท้าย การที่จะบริหาร บ้านเมือง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ บรรลุ นโยบายเรือธงของรัฐบาลเป็นภาระของท่านนายกและคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่หน่วยงานราชการ รัฐบาลต้องเป็นผู้นำข้าราชการเป็นผู้ตาม ตอบสนองนโยบาย แล้วก่อนที่จะ มีการเสนอร่างพรบงบประมาณประจำปี ในวันนี้ ในกลางเดือนกันยายน ปีที่แล้วนะครับ คณะรัฐมนตรีก็มีมติ ให้สั่งทบทวนพรบงบประมาณปี 67 ใหม่ เห็นชอบให้มีการปรับปรุงปฏิทินงบประมาณ รวมถึงทำ นะครับ ทบทวนแนวทางในการจัดทำงบประมาณและยุทธศาสตร์ ในการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 เสียใหม่ รัฐบาลมีเวลาใช้เวลา 3 เดือน ในการปรับปรุงพรบงบประมาณ ฉบับนี้ ซึ่งก็คาดหวังกันว่าจะนำไปสู่ การจัดสรรงบใหม่ เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายเป้าหมายของรัฐบาล แต่สุดท้ายครับ 3 เดือนผ่านไป เราดูร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่เนี่ย พบว่า มันแทบจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเลยอย่างมีนัยสำคัญ อย่างน้อยนะครับพรบฉบับนี้ ก็ควรจะยึดโยงกับนโยบายเร่งด่วน ของรัฐบาล ให้เห็นอย่างชัดเจน แต่มันก็ไม่ ในวันแถลงนโยบาย เมื่อปีที่แล้ว นายกรัฐมนตรีบอกว่า รัฐบาลมีนโยบายเร่งด่วน นะครับซึ่งก็ควรจะสะท้อน ในพรบงบประมาณฉบับนี้ แต่พวกเราก็ ต้องผิดหวัง มีอะไรบ้างครับ ท่านนายกบอกว่ารัฐบาลจะมีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ปัญหาหนี้สิน ทั้งในภาคเกษตรภาคธุรกิจ และภาคประชาชน ซึ่งก็มีครับ ในคำแถลงประกอบเมื่อกี้แหละครับ มีหมดทุกอย่างเลยครับที่รัฐบาลควรทำ แต่ถ้าเราไปดูเนื้อใน ของร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ จะพบว่า มันเป็นการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ได้ตอบโจทย์จริงๆเลย หัวข้ออาจจะสวยหรู แต่เนื้อในไส้ใน ตอบไม่ได้ ว่ามันจะบรรลุเป้าหมายทางนโยบายอย่างไร ลักษณะแบบนี้ เกิดเยอะแยะเต็มไปหมด ในร่างพรบฉบับนี้ เช่นเดียวกับนโยบายเร่งด่วน ที่บอกว่าจะสร้างเร่งสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเช่นกันครับ รัฐบาลบอกว่าจะมีนโยบายเร่งด่วนในการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะค่าไฟ และเรามาดูพรบงบประมาณครับ ไม่สะท้อนเป้าหมายนี้เลย ตอนนี้นโยบาย ในการลดค่าไฟของรัฐบาลก็คือ ผลักนะครับ ให้กฟผ.ต้อง ยอมรับภาระ แต่สิ่งที่ไม่ปรากฏอยู่ในพรบงบประมาณก็คือไม่มีการตั้งงบประมาณเพื่อที่จะชดเชยหนี้ให้กับกฟผ.จากนโยบายลดค่าไฟฟ้า แล้วสุดท้ายเราก็ไม่รู้นะครับว่า ถ้าไม่ตั้งงบเอาไว้ จะใช้งบกลาง หรือว่า รอไปอีก3 เดือน4 เดือน เมื่อกฟผ.แบกรับภาระหนี้ไม่ไหว ก็จะยุตินโยบายนี้หรืออย่างไรต่ออันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราไม่เห็น อยู่ในพรบงบประมาณฉบับนี้ นโยบายเร่งด่วนบอกว่าจะให้คนไทยได้มีรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย มากขึ้น ซึ่งก็ เราทราบกันดีว่าถ้าจะไปสู่จุดนั้น ในปีนี้ คงจะต้องมีการจัดทำประชามติ เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ อย่างน้อย 1-2 ครั้ง แต่เราก็ไม่เห็นการตั้งงบประมาณ รอไว้สำหรับเรื่องนี้แต่อย่างใด กกต.ของงบประมาณไป 2,000 ล้านบาทนะครับแต่สุดท้ายได้รับงบประมาณมา 1,000 ล้านบาทโดยประมาณ อย่างนี้ เป็นค่าใช้จ่ายที่คาดการได้ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับแต่มันก็ไม่เกิดขึ้น ส่วนนโยบายเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งตอนที่แถลงนโยบายนั้น ท่านนายก กับรัฐบาลก็ยืนยัน บอกว่าจะไม่กู้ จะบริหารงบประมาณปกติ ในการดำเนินนโยบายเรือธงอันนี้ แต่วันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่า ไม่มีการตั้งงบประมาณใดๆไว้ในร่างพรบงบประมาณปี 67 ฉบับใหม่นี้ ซึ่ง แน่นอนครับก็ชัดเจนว่าตอนนี้รัฐบาลก็ จะต้องรอ นะครับว่าจะสามารถที่จะเสนอพรบเงินกู้ 500,000 ล้านเข้าสู่สภาได้หรือไม่ ท่านประธานครับ ถ้าเราดูในภาพรวม ของร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ วงเงิน 3,480,000 ล้านบาท เราจะพบว่า มันเป็นงบประมาณที่เป็นเบี้ยหัวแตกครับสเปะสปะ ไม่มียุทธศาสตร์ เหมือนทำงานอย่างไม่มีวาระเป้าหมายชัดเจน หลายเรื่องหน้าปกดูดีครับ แต่พอเข้าไปดูไส้ในแล้ว พบว่าไม่ได้ยึดโยงกับเป้าหมายในทางนโยบาย ส่วนใหญ่เป็นโครงการเดิมๆแต่เอามาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนปก แบบมั่วๆก็มี โครงการเก่าๆเดิมๆก็จับมาโยงกับเป้าหมายใหม่ แถมยังนับรวมเอาทุกรายจ่าย และมาเคลมว่าเป็นงบใหม่สำหรับการลงทุนของรัฐบาลใหม่ ไอ้ที่ชอบทำที่สุดก็อย่างทำถนน กลายเป็นงบโครงการพิเศษที่ตอบโจทย์ได้แทบ ทุกยุทธศาสตร์ แล้วเรามาดู ในโครงการนะครับที่ ตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้อยู่ประมาณ 2,000 โครงการ เราจึงเห็นโครงการใหม่ อยู่ ประมาณ 200 โครงการเท่านั้น ซึ่งโครงการใหม่แทบทั้งหมด ใน 200 โครงการนี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะรัฐบาลชุดใหม่นะครับ เกิดขึ้นเพราะมันมีหน่วยรับงบประมาณใหม่ ที่ตั้งขึ้นมาก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็เลยต้องมีโครงการใหม่ ไม่ใช่การผลักดันเพื่อขับเคลื่อนวาระใหม่ของรัฐบาล โครงการใหม่ๆเหล่านี้จึงไม่ได้สะท้อนวาระของรัฐบาล จริงๆมีน้อยมาก ยังมีปัญหาอย่างอื่นอีก เมื่อเราดูแล้ว การจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ คาดการรายได้เกินจริงไปเยอะครับ เท่าที่เราคำนวณน่าจะ ประมาณ 100,000 ล้านบาท ทำไมต้องคาดการเกินจริงไปขนาดนั้นครับ ก็เพื่อจะได้ทำแผน รายจ่ายได้สูงขึ้น แต่ขณะเดียวกัน ในฝั่งรายจ่าย กลับตั้งงบรายจ่ายที่ควรจะทราบว่าต้องจ่ายแน่ๆ หรือคาดการได้ว่าจะต้องจ่าย ในปีงบประมาณนี้ ไว้ไม่พอ เช่นอะไรครับ บำเหน็จบำนาญ เงินเดือนราชการงบสวัสดิการ ถูกไหมครับ รัฐบาลชุดที่แล้วก็ทำแบบนี้แหละครับ ตั้งงบไว้ไม่พอ รู้อยู่แล้วว่าต้องจ่าย แล้วสุดท้าย ก็ต้องไปตั้งรายจ่ายชดเชยเงินคงคลังทีหลังถูกไหมครับ แล้วมีอะไรอีกครับ งบประมาณที่ควรจะคาดการได้ว่าต้องจ่ายเพิ่ม เช่น งบประมาณ เพื่อตอบสนองนโยบายเพิ่มเงินเดือนข้าราชการของรัฐบาลชุดใหม่ ค่าชดเชยภาษีรถ EV ที่ต่อเนื่องมาจากรัฐบาลเก่า ค่าไฟนะครับที่ต้องชดเชยหนี้ให้กับกฟผ.จากนโยบายลดค่าไฟ งบซอฟต์พาวเวอร์ที่บอกไว้ว่า จะตั้งงบไว้ 5,000 กว่าล้านบาท เหล่านี้ก็ไม่เห็น ในพรบงบประมาณฉบับนี้ แล้วพวกนี้นะครับรวมๆ2ก้อนนี้ ประมาณการว่าไม่น่าจะน้อยกว่า 100,000 ล้านบาท สุดท้ายทำไงครับ ก็ต้องปัดเป็นงบกลางถูกไหมครับ สุดท้ายก็ต้องไปเป็นรายจ่ายเพื่อชดเชยเงินคงคลังในปีถัดๆไปใช่ไหมครับ ไม่ต่างอะไรจากรัฐบาลชุดที่แล้วก็ทำแบบนี้แหละครับ ด้วยสภาพแบบนี้แหละครับ เราจึงมองไม่เห็น วาระเป้าหมายของรัฐบาลผ่านการทำ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณฉบับนี้ แน่นอนนะครับเราทราบดีว่าการจะบรรลุเป้าหมาย ในทางนโยบายนั้นไม่จำเป็นต้องใช้งบประมาณ เยอะเสมอไป บางเรื่องสามารถเป็น non budget policy ได้ นะครับ อย่างเช่น นโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลเคยแถลงไว้ต่อสภาบอกว่า จะสร้างความชอบธรรมในการบริหารราชการแผ่นดินด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรม แต่วันนี้พวกเราไม่แน่ใจแล้วนะครับ ว่ารัฐบาลกำลังจะสร้างความชอบธรรมด้วยการฟื้นฟูหลักนิติธรรมจริงๆ หรือ กำลังจะทำให้สถานการณ์เรื่องระบบนิติรัฐนิติธรรมในประเทศย่ำแย่ลงไปอีก เพราะสังคมกำลังถูกตอกย้ำ ให้อยู่กับกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐาน ถูกตอกย้ำว่าพวกเราต้องยอมรับ อยู่ในระบบกฎหมาย หรือเรือนจำที่มีไว้สำหรับประชาชนสามัญ ที่ไม่ได้มีอำนาจบารมีและ ฐานะเงินทองเท่านั้น ท่านประธานครับ ตลอด3วันนี้เพื่อนสมาชิก จากพรรคก้าวไกลและพรรคฝ่ายค้านทุกพรรค จะทยอยมาอภิปราย แจกแจง ชำแหละพรบงบประมาณฉบับนี้ ให้เห็นเป็นรูปธรรมว่า ทำไมในร่างพรบงบประมาณฉบับนี้ถึงมีปัญหา อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้น แต่ผมอยากจะทิ้งท้าย ไว้ด้วยนะครับว่า ปัญหาของพรบงบประมาณ ยังสะท้อน ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นด้วย กล่าวคือนะครับ ที่เรามองไม่เห็นวาระเป้าหมายของรัฐบาล ผ่านการจัดทำพรบงบประมาณฉบับนี้ สะท้อนให้เห็นว่า เอาจริงแล้ว รัฐบาลชุดนี้ เป็นเพียงรัฐบาลรวมการเฉพาะกิจ ที่ไม่ได้มีวาระเป้าหมาย ทางนโยบายที่จะขับเคลื่อนร่วมกัน เป็นการรวมการเฉพาะกิจ เพื่อแบ่งปันอำนาจกัน แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ ชั่วคราว และเพราะเป็นแบบนี้แหละครับ เราจึงเห็นการตั้งครม.แบบผิดฝาผิดตัวเต็มไปหมด เพราะไม่ได้แบ่งงานกันตามวาระเป้าหมาย แต่แบ่งกันตามโควต้าทางการเมือง วางเจ้ากระทรวงไม่ถูกกับงานเต็มไปหมด พรรคแกนนำรัฐบาล ที่ควรจะมีเป้าหมายในการผลักดันนโยบายเรือธงให้ได้ ก็ไม่ได้วาง บุคลากร ไปบริหารกระทรวงทบวงกรมต่างๆอย่างบูรณาการเพื่อขับเคลื่อนนโยบายเรือธงซึ่งต้องข้ามหน่วยงานเยอะแยะเต็มไปหมดให้สำเร็จ เพราะเป็นแบบนี้แหละครับ เราจึงเห็น การแถลงนโยบายของรัฐบาล การกำหนดแผนงานของกระทรวงตลอดจนการจัดสรรงบประมาณในวันนี้ อย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว วันนี้ จากที่เคยบอกว่า คิดใหญ่ทำเป็น บางทีบางวันก็กลายเป็นคิดไป ทำไป คิดสั้น ไม่คิดยาวบ้าง คิดอย่างทำอย่างก็มี ท่านประธานครับ หากการจัดตั้งรัฐบาลชุดนี้ จะมีวาระร่วมกันจริงๆ ผมเห็นว่า มันคงเป็นวาระ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตทางอำนาจของชนชั้นนำ เพราะสภาวะการเข้าสู่อำนาจของรัฐบาลชุดนี้ ก็ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งว่านี่เป็นการรวมตัวกันเพื่อรักษาสภาวะเดิมของสังคมไทยเอาไว้ เป็นการรวมตัวกันเพื่อ พยายามฝืน ทวนความเปลี่ยนแปลง ของสังคมไทย เป็นการรวมตัวกันเพื่อปกป้อง พลังทางสังคมแบบจารีตและต่อต้าน พลังทางสังคมใหม่ๆที่ต้องการอนาคต ที่ดีกว่านี้ ท่านประธานครับ ก่อนการรัฐประหารปี 2549 สังคมไทยได้มีโอกาส ได้เห็นความพยายามของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และ ดูจะเป็นความหวังแห่งความเปลี่ยนแปลง ผู้นำทางการเมืองในขณะนั้น เล็งเห็นว่า หากประเทศไทยจะเจริญก้าวหน้าได้กว่านี้ เราจำเป็นต้องปฏิรูประบบงบประมาณ ระบบราชการ และกระบวนการกำหนดนโยบาย ที่เดิมล้าสมัยและไม่มีประสิทธิภาพ ในขณะนั้น ก่อนการรัฐประหาร 2549 เราจึงได้เห็นความพยายามที่จะเปลี่ยนระบบงบประมาณ ที่เดิม งบประมาณส่วนใหญ่จะถูกควบคุม โดยระบบราชการตามกระทรวงต่างๆ พยายามจะเปลี่ยนมาเป็นระบบ งบประมาณที่มุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ของรัฐบาลอย่างแท้จริง ทว่าหลังการรัฐประหารนะครับ ระบบรัฐราชการ และชนชั้นนำจารีตได้กลับมาควบคุมสังคมไทยอีกครั้ง หลังจากนั้นเราจึงไม่ได้เห็นเจตจำนงและความพยายามของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในการที่จะปฏิรูปรัฐไทยในลักษณะนั้นอย่างจริงจังอีกเลย ที่เป็นแบบนั้น เพราะพลังทางการเมืองที่เคยเป็นพลังใหม่ เคยเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบัน ได้กลับไปร่วมสมาคมเป็นส่วนหนึ่ง กับอำนาจเก่าแล้ว ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ที่เรากำลังพิจารณากันอยู่นี้ ก็สะท้อน สภาวะทางการเมืองที่เป็นจริงอันนี้ พวกเราในฐานะฝ่ายค้าน สุดท้าย เรา อยากจะสื่อสารไปยังฝ่ายบริหารไปยังรัฐบาลว่า เราไม่สามารถอยู่กันแบบเดิมๆได้อีกแล้ว รัฐบาลทราบดีครับ หลังรัฐประหาร2 ครั้ง ระบบรัฐราชการรวมศูนย์ของไทย กลับมาเติบโตขึ้นอีกครั้ง ขยายตัวขึ้นอีกครั้ง รวมศูนย์มากขึ้น เอาเฉพาะ ดูผ่าน งบประมาณรายจ่ายบุคลากรภาครัฐก็ได้ครับ10 ปีที่ผ่านมาในรอบ10 ปีที่ผ่านมานะครับ แทนที่รัฐเราจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรากลับมีบุคลากรภาครัฐเพิ่มขึ้นถึง 500,000 คน มีปัจจุบันจนมีภาระรายจ่าย ที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรภาครัฐ 40% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเดินไปสู่อนาคตที่ดีกว่านี้โดยไม่พยายามปฏิรูป รัฐไทยอย่างจริงจังรวมถึงระบบงบประมาณไม่ได้อีกแล้ว มันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ตอบโจทย์สังคมไทยและความคาดหวังถึงอนาคต ของคนไทยส่วนใหญ่อีกแล้ว พวกเรา ในฐานะฝ่ายค้านเราไม่อยากเห็นพรบงบประมาณ ที่เหมือนเดิม ที่ไม่เปลี่ยนแปลงอย่างนี้อีกในครั้งต่อไป และ แม้จะเป็นฝ่ายค้านพวกเราก็พร้อมที่จะสนับสนุนฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาลในการที่จะไปรูประบบราชการในการที่จะไปรูประบบงบประมาณครั้งใหญ่ เพราะ มันมีความสำคัญต่อการสร้างอนาคตร่วมกันของพวกเรา ท่านประธานครับ3 วันต่อจากนี้ พวกเราฝ่ายค้าน จะทำหน้าที่ ในฐานะผู้แทนราษฎรอย่างซื่อตรง ต่อผลประโยชน์ของประชาชนอย่างถึงที่สุด และสร้างสรรค์ ขอให้ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายรัฐบาลเปิดใจรับฟัง ข้อวิพากษ์วิจารณ์ข้อเสนอแนะและ ความเห็นของพวกเรา ด้วยหวังว่าสุดท้าย การพิจารณางบประมาณของสภาแห่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่าง มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แม้ว่าเราจะผิดหวังกับร่างพรบงบประมาณฉบับนี้อย่างถึงที่สุดก็ตามขอบคุณครับ